สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาย่างเลาะเบิ่งสวนหลัง เอ่อ หน้าบ้านเด้อจ้า สวนหน้าบ้านก็สิออกรกรกเด้อจ้า แต่ก็เป็น ตรงนี้ก็สิเป็นถนน ถนนหน้าบ้าน ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งความสวยธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีพี่น้อง ธรรมชาติแบบรกรกเลย อันนี้ดอกหว้านพี่น้อง โอ้ย ดอกหว้านแหม งามแท้พี่น้อง ดูดูดู ดอกหว้าน มีฮอดหอยพร้อมเด้พี่น้อง หอย เบิ่ง ดอกหว้านอิหยังคืองามแท้พี่น้อง อู้ย แหม สีแดงจึ้งครึ่งบักพี่น้อง บ่ได้มีน้อยน้อยเด้อ เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายบุ๋มจะเคลียร์ออกให้เบิ่ง อู้ย พู้นน่ะ เพิ่นเอิ้นดอกหว้าน ยายเพิ่นปลูกแหม อื้อ งามคักงามคักพู้นน่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง พาย่องเลาะเบิ่งดอกไม้แบบธรรมชาติเนาะ ของแปลกแปลก ก็สิเป็นหน้าบ้านก็สิเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ดอกก้ามปูพะนะ ดอกก้ามปูมีสองสี สีแดงกับสีเหลืองเด้อจ้ะ อืม สวยไปคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะมาอีกพี่น้อง เออ กุหลาบก็กำลังออกดอก ดอกน้อยดอกใหญ่ตุมุติมิพี่น้อง มีหลากหลายสี แต่ก็ปลูกไว้ ไว้ดูไว้ชม อันนี้สิเป็นกุหลาบหนูเด้อจ้ะ ดอกน้อยน้อย แต่เพิ่นก็ตารักตารักเด้อพี่น้อง นี่ก็สิเป็นอีกสีขาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ โอ้ย ดอกแหม ว่าสีสดใสเด้อพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ใหญ่ ทางพู้นก็มีพี่น้อง ปลูกถิ้มปลูกทุ่มซื่อซื่อก็งามเด้อพี่น้อง ความสวยความงามนี่ ปลูกไว้หม้องใดก็งามพี่น้อง นี่ก็งามงามพี่น้อง ดู ดอกแหม อู้ หอมขนาดพี่น้อง ดอกตูมก็กำลังออกสวยสวยเลย อู้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ยายบุ๋มละมักแรง มักดมเด้อพี่น้อง หอม มานี่มานี่ มาหม้องนี้พี่น้อง อยู่กับดินก็ยังมีกุหลาบอยู่พี่น้อง <laughs> มาลอยมาขึ้นพี้เด้อเสือ นั่นน่ะ โอ้ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย พาย่างเลาะชมสวนพี่น้อง ยามมื้อเช้าข้างทาง